วันนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี และโรงเรียนตังเองค่ะ ได้ร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2555 เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงอันตรายของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพและต่อผู้อื่นค่ะ บ่ายวันนี้ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี ได้จัดกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ประจำปี 2555 โดยมีนายแพทย์อัษฎาติยพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล พนักงาน และประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก ซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้มีการขับขี่รถจักรยานยนต์ ถือป้ายเพื่อประชาสัมพันธ์ในการร่วมกันงดสูบบุหรี่โลก โดยมีนายแพทย์อัษฎาติยพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้า เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นำขบวน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ร่วมแห่ขบวนในการประชาสัมพันธ์จำนวน 120 คน รอบเทศบาลเมือง สำหรับกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้เห็นถึงอันตรายของการสูบบุหรี่ต่อสุขภาพ และผู้ที่ไม่สูบบุหรี่แต่ได้รับควันบุหรี่ เพื่อกระตุ้นให้ผู้ที่สูบบุหรี่เลิกสูบและให้รัฐบาล ชุมชน และประชาชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และเข้าร่วมกิจกรรมในปีนี้ โดยการรณรงค์มีคำขวัญคือ จับตาเฝ้าระวัง ยับยั้งอุตสาหกรรมยาสูบ เป็นการเน้นให้คนในสังคมช่วยกันเฝ้าระวัง จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของการเสพติดบุหรี่
ครับวันนี้เป็นวันที่ 31 พฤษภาคมเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะครับทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็ได้จัดกิจกรรม ในการรณรงค์เพื่อของการลดละเลิกบุหรี่ขึ้นนะครับโดยที่บุหรี่จะเป็นสาเหตุของพิษร้ายที่ทำอันตรายต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการสูบเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอันตรายต่อคนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับในส่วนของ โรคต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับบุหรี่ก็อาจจะเป็นโรคที่อาทิเช่นโรคเส้นเลือดเลี้ยงหัวใจตีบตันเส้นเลือดเลี้ยงสมองทำให้เป็นอัมพาตนะครับมะเร็งปอดถุงลมโป่งพองนะครับแล้วก็สาเหตุอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นผลจากการได้รับควันบุหรี่ขึ้นไปแล้วก็ในสิ่งที่สำคัญก็คือผู้ที่รับบุหรี่มือสองเช่น คนที่ท่านรักที่อยู่ข้างๆหรือแม้แต่ลูกของท่านที่ท่านก็หวังว่าจะเติบโตมาเป็นคนคุณภาพที่ดีก็จะมีการได้รับผลจากพิษของบุหรี่ไปด้วยดังนั้นทางโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็เลยรณรงค์ ในการลดละเลิกบุหรี่ขึ้นมานะอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ได้ตระหนักถึงพิษร้ายของบุหรี่แล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าสูบบุหรี่เนี่ยติดง่ายแต่เลิกยากก็อย่าได้พยายามลองเลยแต่ว่าถ้าท่าน ติดอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับในการที่จะเลิกบุหรี่เลิกไม่ยากครับถ้าท่านมีกำลังใจที่เข้มแข็งครับพวกเราก็คงจะเป็นกำลังใจให้พวกท่านครับ
นอกจากนี้นักเรียนโรงเรียนตังเองจันทบุรีได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ร่วมกันงดสูบบุหรี่เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก โดยออกเดินรณรงค์ไปตามถนนสายต่างๆ โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี โดยนักเรียนทุกคนต่างถือป้ายข้อความที่มีเนื้อหาร่วมกันงดสูบบุหรี่ เพื่อให้รู้ถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ และวิธีหลีกห่างจากบุหรี่ เพื่อรณรงค์ให้ผู้ที่สูบบุหรี่อยู่ หรือผู้ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดประเภทอื่น ให้ลดละเลิก สำหรับวันงดสูบบุหรี่โลกเริ่มมีการจัดงานครั้งแรกในวันที่ 31 พฤษภาคม 2531 เนื่องจากองค์การอนามัยโลกเล็งเห็นอันตรายของบุหรี่และสุขภาพของผู้สูบบุหรี่ รวมถึงผู้ที่ไม่สูบแต่ต้องมารับควันบุหรี่ด้วย จึงจัดงานวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่สูบบุหรี่อยู่เลิกสูบ และให้รัฐบาลชุมชนและประชากรโลกได้ตระหนักถึงความสำคัญเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมอีกด้วยค่ะ
ค่ะเนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันที่ 31 พฤษภาคมค่ะของปี 2555 นะคะซึ่งตรงกับวันงดสูบบุหรี่โลกของทุกปีค่ะทางโรงเรียนตังเองนะคะได้จัดขบวนการเดินรณรงค์การงดสูบบุหรี่ค่ะ เพื่อเล็งเห็นถึงอันตรายของการสูบบุหรี่ค่ะ
ซึ่งประชากรนะคะของประเทศไทยนะคะจำนวนมากนะคะที่เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่นะคะ ซึ่งด้วยเกิดจากปัญหาที่เป็นโรคร้ายแรงค่ะ อย่างเช่นโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งนี่เป็นแค่จำนวนของประชากรในประเทศไทยนะคะ ยังไม่รวมถึงประชากรของโลกค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาช่วยกันเพื่อยับยั้งไม่ให้ทุกๆคนนะคะหันมาสูบบุหรี่ค่ะ ซึ่งคำขวัญประจำวันสูบบุหรี่โลกนี้วันนี้ก็คือระงับช่วยกันระงับระวังอุตสาหกรรมยาสูบค่ะ ถ้าเกิดไม่มีผู้ผลิตก็จะไม่มีผู้สูบนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันงดสูบบุหรี่ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วจากการวิจัยนะคะมีการวิจัยออกมาว่า ผู้ที่สูบบุหรี่นะคะจะได้รับอันตรายจากควันบุหรี่เพียง 20% ค่ะแต่ผู้ที่อยู่รอบข้างนะคะแล้วได้รับควันบุหรี่ค่ะจะมีอันตราย 80% เลยซึ่ง พวกเรานะคะตัวแทนจากโรงเรียนตังเองนะคะเป็นเด็กนักเรียนตัวเล็กๆนะคะก็อยากจะขอให้ผู้ใหญ่ทุกคนนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราค่ะด้วยการงดและเลิกสูบบุหรี่และพวกเรานะคะก็จะได้ตัวอย่างที่ดีและจะกระทำความดีต่อไปค่ะ